เร็วโค้ชรอหนึ่งเร็วใครพิมพ์เลขหนึ่งก็ได้จะได้รู้ว่าพร้อมแล้วนะคะแปดนาที timer จะขึ้นเลยหนึ่งกันมา อ่ะพร้อมกันหรือยังพร้อมกันเยอะๆเร็วหนึ่งหลายๆคนเร็วจะได้เริ่มเร็วๆนะคะจะได้เริ่มเร็วๆหนึ่งกันมานะคะ ท่าแรก skater หนึ่งกันแล้ว เตรียมตัว ไปสามสองหนึ่ง skater เข่าหน้าตั้งฉากวาดขาไปไกล ไปเรื่อยๆ เข่าหน้าตั้งฉาก ลง ต้นขานะคะ ต้นขารับน้ำหนักได้ตูด ไปใครนะใครนะวัดขาไม่ไกลพอนะคะเข่าเจ๋งนะเออ ไป ไปเรื่อยๆหนึ่งนาที อู้ อู้ อู้แย่วัดกันเลย สังเกตว่าขาโค้ชข้างหน้าตั้งฉาก ตั้งฉากได้เพราะว่าโค้ชวาดขาไกลๆนะคะ ไป เรื่อยๆอู้ ลุย ไปเรื่อยๆหก ห้า สี่ สามสอง หนึ่งศูนย์ ท่าต่อไปนะคะพับตัวสามทีเตรียมตัว ไปซ้ายก่อนซ้ายก่อน พับ เกร็งหน้าท้องพับ เกร็งหน้าท้องพับ ขึ้นมาหายใจก่อนพับ พับลง หายใจเข้าหายใจออกพับลงหายใจเข้าหายใจออกพับ หายใจเข้า พับ ฮู้ ฮู้ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องก่อนพับนะจ๊ะ ฮู้ อย่างอเข่านะคะไม่มีการงอเข่านะคะขาตึงนะคะ ฮู้ ฮู้ไปเรื่อยๆหนึ่งนาที เวลาพับมันจะโดนตูดนะคะถ้าคุณเข่าไม่งอ มันจะโดนตูดด้วยนะ ท่านี้ได้ท้องนะคะ เอว และท้องนะคะห้าสี่สามสองหนึ่ง ไป เตรียมท่าต่อไปนะคะ ชูแขนขึ้นนะคะ ชูแขน อ่ะ ท่าต่อไป นะคะแบบนี้เมื่อกี้สอนข้ามไปนะคะคืออย่างนี้นะคะ ไป ไป ข้างละสามสิบวิ ไปเมื่อกี้ลืมสอนไป เล่นเอวนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะเวลาสะบัดแขนไปข้างข้างบนนะคะ ให้เอวตึงตรงนี้ตึง ไป เตรียมตัวเดี๋ยวจะเปลี่ยนข้างแล้วนะคะ อ่ะเปลี่ยนข้าง นะคะอ่ะ บิดเอว บิดเอว ไปเรื่อยๆ สอนลืมสอนไปท่าหนึ่งนะคะ อ่ะไป อ่ะเอวตึงหรือเปล่า เอวตึงหรือเปล่า สามสองหนึ่ง ศูนย์ท่าต่อไปนะคะ ไปอย่างนี้นะคะ อ่ะ เอ็นไขว้หน้าแขนตึงนะคะ นะคะ สับแขนเข้านะคะไม่งอศอก แขนตรงเหมือนไม้กางเขนนะคะแล้วเวลาดึงแขนออกให้เอ็นไขว้หน้าแขนตึงปีกรักแร้ออกนะคะบริหารหัวไหล่ บริหารหัวไหล่นะคะถ้าแขนไม่ตึงไม่โดนไม่โดนเลยนะไม่โดนหน้าไหล่ นะคะ แล้วไม่โดนจักแร้ด้วย ตอนกลางออกสำคัญมากนะคะ อ่ะให้ตึง ไป หนึ่งนาที เพลงดังไปหรือเพลงเบาไปบอกนะคะ ไปเรื่อยๆ เคล็ดลับการ cardio อึดนะคะ คือหายใจอย่ากั้นหายใจ เพื่อนๆไม่ต้องพูดเพื่อนๆหายใจเอา ไป ไป ท่าต่อไปนะคะบิดเอว front kick นะคะหนึ่งสองหนึ่งสามเตะ ต้องตั้งสตินิดหนึ่งเดี๋ยวบิดผิด ไปเรื่อยๆเตะให้สูง อึดอึดปุ๊บอึดอึดเตะอึดอึดไป ต้องมีสมาธิเดี๋ยวบิดผิดข้าง <laughs> เลยพูดน้อยนิดหนึ่งนะคะ อ่ะบิดบิด front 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 บิดบิดไป เตะให้สูง ไป ท่าต่อไปนะคะ ยกศอกแทงเข่านะคะเกร็งหน้าท้องแทงเข่า ยกสูงยกเข่าสูง ม้วนกล้ามหน้าท้องเข้าหากันเกร็งหน้าท้องตลอดเวลา อู้ เกร็งหน้าท้องดึงเข่าขึ้น ไป เก่งหน้าท้องดึงเข่าไป ฮู้ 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 ยกเข่าสูงไว้ ฮู้ ฮู้ ลุยอ่ะ ถอยขึ้นถอยลง เก่ง เก่ง ยก ยก ฮู้ ฮู้ยกขึ้นตัวตรง หนังท้องตึงม้วนลงมา ลุย ฮู้ สวัสดีค่ะ good ค่ะมีคนบอกว่า good สวัสดีค่ะน้องกนกวัน ห้า สี่สามสอง หนึ่ง ศูนย์ ต่อไปนะคะเราก้าวสองทีแล้วเราเก็บ skater นะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ได้ต้นขานะคะได้ช่วงล่าง ไป ลุย ลุย ฮู้ ท่าเจ็ดแล้วนะคะ ฟาดขาไปไกลๆนะคะ ลุย ฮู้ ขาหน้าตั้งฉากอยู่ป้าเอ่ย ลุย ฮู้ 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 ลุยสู้ตายเหมือนท่าสู้ตายสู้ตายค่ะ สู้ตายค่ะ อ่ะ ท่าต่อไปนะคะก้าวสอง step เหมือนเดิมนะคะ เราก็แทงเข่าหนึ่งสองแทงเข่าหนึ่งสองแทงเข่า แทงเข่า แทงเข่า อ่ะ เกร็งหน้าท้องแทงเข่า เกร็งหน้าท้องแทงเข่า แทงเข่า แทงเข่ายกเข่าสูง ยกเข่าสูง ใครอยากลดหน้าท้องนะคะขยันยกขาสูงนะคะ เข้าไว้ท่าไหนยกขาสูงท่านั้นลดท้อง ลุย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องชัญญานะคะสวัสดีนะคะ น้องสวนี ลุย วันนี้ไม่มีกระโดดทำง่ายๆนะคะ น้ำหนักตัวมากทำไหวแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะพี่รจนา ลุย อู้ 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 น่ะเป็นไงอะเต้นลืมสาวไอ้เต้นเต้นลืมแก่เลยนะคะไม่ใช่เต้นลืมสาวเต้นลืมแก่ <laughs> ไป อ่ะโหเหงื่อยังไม่ออกเลยอ่ะหนึ่งนาทีกิน ให้พักแป๊บเดียว พร้อมแล้วพิมพ์เซตสองมา พร้อมพิมพ์เซตสองมาหายใจทันยัง ไม่ให้พักนาน สองมากันเร็วๆสองมากันเร็วๆไม่ให้พักนาน cardio พักนานไม่ได้สองกันมาเร็วๆพร้อมยัง ไม่ให้พัก ลุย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 สองเอ้าตายกันหมดแล้วเอ้ามันเหนื่อยขนาดว่าพิมพ์เลขสองกันไม่ไหวเลยเหรอเอ้าสองกันมาเร็วสองกันมาเร็วคนจะได้รู้ว่าพร้อมเร็วไม่ให้พักนานเร็วเร็วเร็วสองกันมาสองกันมาสองกันมาเร็ว อ้าวสองคนแล้วสามคนฮะขออีกสองคนขออีกสองคนเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ้าวมาแล้วห้าคนไปต่อ สามสองหนึ่งศูนย์ไป วาดขาไปไกลขาหน้าตั้งฉากวาดขาไปไกลลงไปให้ต้นขารู้สึกว่าตึงนะคะลงไปให้ขาตึงๆตัวตึงๆ ไป ค่อยๆลงให้ตึงนะคะย่อนิดหนึ่งนะคะไม่งั้นกล้ามเนื้อขาไม่ได้ทำงานนะคะ พยายามย่อนิดหนึ่งถ้าขาหน้าตั้งฉากเข่าไม่เสียอยู่แล้ว นะคะเข่าหน้าจะตั้งฉากได้ขาต้องวาดไกลใครเข้ามาไม่ทัน กลับไปดูก่อนเซตหนึ่งแชร์แล้ววนไปดู ว่าแปดท่าทำถูกต้องเป็นแบบไหนนะคะ อ้าวใครมาถึงโค้ชใส่แล้วนะคะ มาเลยสอนนะคะวนกลับไปดูนิดหนึ่ง นะคะ ประสิทธิภาพการออกกำลังกายมันจะได้แบบ นะคะไม่ได้แต่ burn ได้มัดกล้ามเนื้อด้วยนะ อ่ะถ้าทำถูกมันได้มัดกล้ามเนื้อด้วยนะแต่ถ้ามาไม่ทันไม่เป็นไรทำกันก่อน burn ไปก่อน แล้วค่อยวนกลับไปดูนะคะ ไปท่าหนึ่ง สองหนึ่งศูนย์ อ่าท่าต่อไปนะคะพับตัว เตรียมตัว เข่าตึงเข่าห้ามงอพับ หายใจเข้าพับลงหายใจออกเก่งหน้าท้อง ไป ฮู้ เก่งหน้าท้องก่อนพับนะฮู้ ฮู้ เข่ายังงอเนอะ เข่าไม่งอ ฮู้ เข่าตึงๆเข้าไว้ พับเอวพับตัวเอาเก่งหน้าท้องก่อนพับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ฮู้ พับไปนะคะถ้าพับดีนะคะเอ็นหลังขาจะตึงนะคะถ้าพับดี อ่ะพับถึงเปล่า ฮู้ หายใจเข้า หายใจออก ฮู้ อ่ะพับลงไป ฮู้ ฮู้ ไป ฮู้ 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 เปลี่ยนท่า ต่อไปนะคะ บิด ไปอย่างนี้นะอ่ะเอ็นข้างตึงไป ฮู้ ใครอยากเอวใครอยากเอาบั้นเอวออก ไปท่านี้เลยนะคะ อ่า ไป เอาบิดไปขาไปไกลๆเอวไปแบบตึงๆอ่าใครเอวไม่สีข้างไม่ตึงนะคะ ไม่ได้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างนะคะ บั้นเอวไม่ออกนะคะ ไป ไป เปลี่ยนข้าง ไปเอวตึงเข้าว่า ไป วาดขาไปวาดแขนตึงๆสีข้างตึงแปลว่าทำถูกนะคะ ไป ลุย ไป ฮู้ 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 ไป ท่าต่อไปนะคะ เล่นเอ็นไขว้หน้าปีกรักแร้ไป เวลาอ้าแขนไปช่วยอ้าแขนนะคะให้ไหล่หน้าตึงด้วยนะคะไม่งั้นปีกไม่ออกนะคะศอกอย่างงอ แขน เป็นไม้กางเขนตึง ศอกอย่างงอ กางออกให้ ไหล่ตึงนะคะ ลุย ฮู้ ฮู้ กางแขนไปฮู้ ฮู้ อ่ะ movement กันนิดหนึ่งจะได้ไม่เบื่อ ไม่อยู่กับที่ ไป เฮ้ย ไม่ให้พักนะคะ ทรมานร่างกายนิดหนึ่ง <laughs> วอร์มมาดีไม่ต้องกลัวเดี้ยง ลุย อ่าปีกรักแร้ออกนะคะปีกรักแร้ออกนะคะท่านี้ หกห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ ไป ต่อไปนะคะเราบิดหนึ่งสองแตะเข่าหนึ่งสองแตะเข่าบิดเอวหนึ่งสองแตะเข่าไม่ได้ไปแต่ขานะจ๊ะบิดเอวนะจ๊ะที่รัก บิด บิดท้องนะคะ เตะ เตะแบบช้อนหน้าท้องล่างนะคะ ไป เตะให้สูงเตะขาเป็นแท่งๆไม่เตะแบบงอเข่า ไม่งั้นมันไม่ได้ช้อนหน้าท้องล่างนะ ไปบิดตัวบิดลำตัว ไม่ได้เล่นแขนนะท่านี้บิดตัวนะจ๊ะ ไป เตะให้สูง ให้เตะสูงได้ได้เท่าอกก็ยิ่งดีแต่ว่าทรงตัวให้ถูกด้วยนะ ลุย ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ เหมือนบ้าพลังเลยวันนี้ ฮู้ ลืมตัวว่าแก่แล้วนะคะ <laughs> เฮ้ย ไป ท่าต่อไปนะคะเกร็งหน้าท้องม้วนกล้ามเนื้อท้องดึงเข่าสูงงี้นะเตรียมตัวไป ม้วนกล้ามเนื้อท้องเข้าหากันวู้ วู้ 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 ลุยวู้ วู้ วู้แขนแข็งๆไว้อ่ะม้วนกล้ามท้องไว้ วู้ ยกเข่าให้สูง วู้ เกร็งหน้าท้องไว้ นะคะ เป็นไงกันบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน คุณ ผักกาแก้วสวัสดีค่ะน้องสายฝนสวัสดีค่ะ น้องนุช น้องบุตร สวัสดีค่ะน้องกัญญาณสวัสดีค่ะ น้องปฏิหารพรสวัสดีค่ะชื่อยาวจังเลย สี่สิบสามแล้วนะคะไปเรื่อยๆฮู้ฮู้เก่งกล้ามเนื้อท้องดึง ดึง ดึงห้าสี่สามสอง หนึ่งศูนย์ นะคะ ต่อไปเก้าสอง step นะคะ แล้วก็ skater หลังนะคะไปหนึ่งสอง หนึ่งสอง skater หลังเข่าหน้าตั้งฉาก วาดขาไกลๆเข่าหน้าตั้งฉากเสมอใครเข่าไม่เก้าสิบองศาทำผิดนะคะ ขาหน้าเก้าสิบองศานะคะ วาดขาไปให้ไกล เลย ย่อไปให้โดนตูด โดนต้นขาย่อน้อยไม่ใต้ต้นขาเด้อ ลง สู้ตายท่านี้เหมือนสู้ตายค่ะสู้ตายค่ะ อ้าวยิ้มยิ้มยิ้มเดี๋ยวเขานึกว่าหมดแรงนะยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ อ้าวยิ้มเข้าไว้ เลย ยังสู้ตายอยู่เปล่า เลย โอ้ โอ้ เจ็ด หกห้าสี่สาม สองหนึ่งศูนย์ เลย เก้าสอง step แล้วก็แทงเข่านะ หนึ่งสองยกเข่าหนึ่งสองยกเข่าหนึ่งสองยกเข่าฮู้ ยกเข่า ฮู้ยก ยก เหมือนเดิมเก่งหน้าท้องเก่งกล้ามท้องก่อนยกเข่าสูง ยกเข่าสูง เก่งกล้ามท้องยกเข่าสูง ลุย ฮู้ ฮู้ ลุยแปดท่านะคะใครอยากได้สิบเดี๋ยวจัดให้รอบหน้า โค้ชไม่มีปัญหากับการใช้แรงมีปัญหากับจะจำไหวไหมอะสิบท่า กระดาษก็จดได้แปดท่าเด้อ เลย โอ้โห ยิ่งออกยิ่งมันยิ่งออกแรงยิ่งมาโอ้ ยิ่งออกยิ่งคึก ลุย อ้าวอย่าหมดแรงนะคะถึงหมดแรงก็อย่าให้ใครรู้ฟอร์มนะคะยิ้มเข้าไว้นะคะยิ้มเข้าไว้ ลุย สาม สองหนึ่ง ศูนย์ ให้กินน้ำ พิมพ์เลขสามกันมาไม่ให้พักไม่ให้พักอ่าเป็นต่างประเทศจิบชากันด้วยนะคะกระตุ้นการเผาผลาญใครอยู่ต่างประเทศกินคนไทยคนไทยไม่อยากกินตอนนี้เดี๋ยวนอนไม่หลับใครมีชาเข้ามานะคะช่วย burn ได้นะคะ จิบชาเสร็จแล้ว สามกันมาไม่ให้พักค่ะสามกันมานะคะเห็นสามห้าคนเดี๋ยวเราจะไปกันสามกันมาจะได้รู้ว่ากินน้ำเสร็จแล้ว เร็ว cardio พักนานไม่ได้สามกันมาเร็วด่วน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 ค่ะ เร็วเร็วเร็วสามสามสามกันมาเร็วไม่ให้พักนาน เร็วเร็ว สามกันมาเร็ว อย่าพักนานไม่ให้พัก นะคะ cardio พักนานไม่ได้ มาสามคนแล้วสี่คนแล้วไม่คนไม่คน ห้า timer ขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ให้พักนานโหดร้ายกันนิดหนึ่ง cardio พักนานไม่ได้อะค่ะไม่งั้นมันไม่ burn นะไป อ่ะ อู้ อู้ไป อู้ ไปสเก็ตตะลัง ไม่ให้พักอ่ะ เดี๋ยวเซตนี้ให้พักแล้วนะคะ อึดกันไว้นิดหนึ่ง cardio นะคะได้ความแข็งแรงของปอด หลอดเลือดสะอาดหัวใจแข็งแรงสามส่วนได้เน้นๆนะคะ หมอคนเป็นความดัน นะคะแต่ว่ายิ่งเป็นความดันยิ่งจะต้อง warm up ยิ่งจะต้องแบบ ปั๊มออกซิเจนก่อนเข้านะคะความ safety เหนืออื่นใดนะคะ ดังนั้นบอกว่า cardio ซินดี้จะเตรียมตัวให้เยอะนิดนึง นะคะ เน้นความปลอดภัย <laughs> ไปห้าสี่ สามสอง หนึ่ง ศูนย์ อีกทีหนึ่ง ท่าต่อไปนะคะพับตัวสามที กางขาออกพับ เกร็งหน้าท้องพับเข่าตึงหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก พับให้แบบ ตึงถึงตูดนะคะ พับให้ตึงถึงตูด เกร็งหน้าท้องก่อนพับ หายใจเข้าหายใจออก อ่าใครก้มตัวตึงถึงตูดนี่เจ๋งนะคะ จะไม่ได้กล้ามท้องตรงที่ไม่เกร็งท้องกันนะเกร็งท้องก่อนพับกันด้วยนะคะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก โอ้ ฮู้ ฮู้ ห้า อีกนิดเดียวห้าสี่สามสอง หนึ่ง ศูนย์ ต่อไปนะคะ เตรียมเหวี่ยงให้ตึง ไป ตึง ตึงเอวตึง ลุย โอ้ ฮู้เอาคึกกันหน่อยคึกกันหน่อยเซตสามแล้วอย่าให้รู้หมดแรงไป เออ เออ ลุย เออ อ้าวเอวตึงๆนะ ไล่ไขมันด้านข้างเอวเด้อ อ่ะเลย ฮู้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  ไม่ต้องเร็วตามโค้ชนะคะ โค้ชคึกนะคะ ลุยเอาหรือเปลี่ยนข้างดูซิลุยเกินไป ตึง เอวข้างตึง ตึง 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 ตึงไปฮู้ ฮู้ ฮู้ ไปเรื่อย ไป สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ท่าต่อไปนะคะ เตรียมไขว้แขนไล่ bra fat กางแขนให้ไหล่หน้าตึง ไม่งั้นปีกรักแร้ไม่ออกนะจ๊ะใครใส่บราแล้วปีกรักแร้ เป็นกันนะคะคนไหล่กว้างมักจะมีไขมันส่วนเกินตรงปีกรักแร้นะจ๊ะอ่ะท่านี้ไม่เอาปีกออกนะ ปีกหน้าปีกหลังได้หมดนะคะ หลังหนานะคะตรงปีกก็ได้เหมือนกัน อ่ะ อยู่ที่ว่ากางแขนออกไปให้ไหล่หน้าตึงนะจ๊ะ ห้ามงอศอกนะ ห้ามงอศอกเข้าลึกสุดออก ออกออกให้กว้างสุด เลย ฮู้ อ่ะขยับหน่อย การเบื่อ ฮู้ ฮู้ เลย movement ไปเรื่อยๆอ่ะเวียนแขนเวียนแขนให้สุดเลยฮู้ ฮู้ เลย อ้าวยิ้มกันไว้ยิ้มกันไว้อย่ายิ้มแห้ง เลยสามสองหนึ่ง ศูนย์ ท่าต่อไปนะคะ สลับแขนขวาบิดเอวแล้ว front kick นะคะหนึ่งสองแตะ บิดเอวหนึ่งสองอ่ะ แตะพอกระดิ่งมานี่โค้ชลืมเลย เสียสมาธิไปนิดหนึ่งมีคนมาส่งของ มาดูซิ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะสติมาแล้วครับสติมาแล้วครับอ่ะเมื่อกี้เสียจังหวะไปนิดหนึ่งมัวแต่ห่วงว่าใครเอามาอะไรมาส่งโอ้บิดเอวบิดบิดเตะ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  บิดบิดเตะบิดบิดเตะบิดบิดเตะบิดลุยฮู้ ฮู้ ฮู้ บิดตัวเตะบิดตัวเตะไป ฮู้ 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 ไม่ต้องเร็วตามโค้ชนะคะเพราะโค้ชไปกินพลังชั้นสามมานะคะแรงดีไม่มีตกนะคะ อ่ะต่อไปยกศอกแทงเข่านะคะ ไป เก่งหน้าท้องแทงเข่า อู้เก่งเก่งแขนไว้เก่งหน้าท้องไว้แทงเข่าไป ม้วนกล้ามเนื้อท้องเข้าหากันได้ทั้งแท่งเลยนะ ได้กล้ามเนื้อแกนกลางหมดเลยทั้งแท่งนะบนล่างได้หมดเลยนะ ไป แทงเข่าสูงม้วนกล้ามท้องม้วนกล้ามท้องไป ไป ฮู้ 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 ลุย ฮู้เก่งกล้ามท้องไว้ อู้อย่าแผ่ว ลุย ฮู้ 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 ลุย ฮู้ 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 เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ไป ต่อไปเก้าสอง step หนึ่งสอง skater lunge นะคะ ไป ชิด ไป สอง step แล้ว skater lunge ไป ลุย ใครแบบเพิ่งเข้ามาไม่ทันแล้วมันควรจะออกได้สามเซต ไม่ต่ำกว่านี้ ใครที่แบบมาไม่ทันเซตหนึ่ง แชร์แล้ววนทำต่อให้ครบสามเซตนะคะ cardio แบบต้องนานๆนะคะออกเซตเดียวแทบไม่ได้อะไรเลย นะคะ ใครอยากได้สามร้อยห้าสิบแคล นะคะออกให้ครบสามเซตนะคะ อ่าใครอยากได้สามร้อยห้าสิบแคล ลุย ลุย ออกต่อเลยนะคะไม่ให้พักใครที่เพิ่งเข้ามาออกให้ครบสามเซตนะจ๊ะ cardio น้อยๆไม่ได้เลยนะจ๊ะ ค่าต่อไปนะคะ ก้าวชิดก้าวชิดยกเข่า ยกเข่าสูง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะยิ่งออกยิ่งคึก ยิ่งออกยิ่งคึก เหมือนจะ warm เครื่องเองนะเนี่ยเซตสาม <laughs> ไป โอ้ยโค้ชไปกินอะไรมาเนี่ยทำไมแรงเหลือเหลือเฟือเลยเนี่ย เออ นั่งดูแล้ว เอ้า ไปแล้วคุณปุ๊กกี้ คุณปุ๊กกี้หมอบไปแล้วนะคะ คุณปุ๊กกี้หมอบไปแล้ว ไม่เป็นไร พักก่อนเดี๋ยวมาออกต่อได้ โอ้ยแค่ได้ออกน้องก็เก่งมาก บอกได้เลย แค่ได้ออกน้องก็เก่งมากแล้วนะคะ ชนะใจตัวเองนะคะ คนที่เริ่มออกกำลังกายครั้งแรกคือคนเก่งที่สุดนะคะ เพราะกว่าจะแบบลากตัวเองมาออกกำลังกายได้คิดแล้วคิดอีกนะคะ ไป สาม สอง หนึ่ง ศูนย์อ่ะปรบมือให้ตัวเองสามเซต